สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูทั้งสองท่านกันอีกแล้วนะคะ ว่าแต่ว่าวันนี้คุณครูม่อนมีอะไรมาฝากเด็กๆคะ
วันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมสนุกๆค่ะ แล้วก็มีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆกันค่ะ เอะว่าแต่ว่าในสัปดาห์นี้ค่ะคุณครูอุ๋มเราเรียนรู้กันในหน่วยอะไรคะ
หน่วยหนูน้อยคนเก่งค่ะเด็กๆเด็กๆ พร้อมจะฟังเพลงกันหรือยังคะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงพร้อมๆกันเลยค่ะ
มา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 พวกเรามามาวันนี้นะเรามาเล่นกัน เด็กผู้หญิงชอบเล่นตุ๊กตา เด็กผู้ชายส่วนนักชอบเล่นเครื่องบิน เล่นเกมตัวต่อดีไหมดีไหมหรือจะเล่นรถไฟออกวิ่ง เล่นเสร็จแล้วจะทำยังไงเล่นเสร็จแล้วจะทำยังไงมามาช่วยมาเก็บด้วยกัน เล่นเสร็จแล้วนะตุ๊กตา อีกเครื่องบินเราเก็บเข้าที่เดิม ตัวต่อที่รื้อออกมา รถไฟด้วยนะก็เก็บที่เดิมเพื่อพรุ่งนี้จะเล่นอีกครั้งเพื่อพรุ่งนี้อยากเล่นอีกครั้งจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหน เด็กผู้หญิงชอบเล่นตุ๊กตา เด็กผู้ชายส่วนนักชอบเล่นเครื่องบิน เล่นเกมตัวต่อดีไหมดีไหมหรือจะเล่นรถไฟออกวิ่ง เล่นเสร็จแล้วจะทำยังไงเล่นเสร็จแล้วจะทำยังไงมามาช่วยมาเก็บด้วยกัน เล่นเสร็จแล้วนะตุ๊กตา อีกเครื่องบินเราเก็บเข้าที่เดิม ตัวต่อที่รื้อออกมา รถไฟด้วยนะก็เก็บที่เดิมเพื่อพรุ่งนี้จะเล่นอีกครั้งเพื่อพรุ่งนี้อยากเล่นอีกครั้งจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหน เพื่อพรุ่งนี้จะเล่นอีกครั้งเพื่อพรุ่งนี้อยากเล่นอีกครั้งจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหนมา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 พวกเรามามาวันนี้นะเรามาเล่นกัน
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากฟั เพลงสนุกสนุกไปแล้ว เพลงเมื่อกี้เป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรคะเด็กๆไหนคุณครูม่อนลองบอกสิคะ เป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรคะ
ในเนื้อหานี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับหน่วยที่คุณครูบอกไปค่ะเรื่องหนูน้อยคนเก่งการช่วยเหลือตัวเองและการรู้จักเก็บของเล่นนั่นเองค่ะหลังจากที่เด็กๆเล่นของเล่นทุกครั้งแล้วนะคะเด็กๆจะต้องเก็บของเล่นให้เข้าที่ทุกครั้งค่ะ
เด็กๆสงสัยไหมคะว่าเด็กๆสามารถทำอะไรได้ด้วยตนเองบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มแรกตั้งแต่เด็กๆตื่นนอนนะคะ เมื่อเด็กๆตื่นนอนนะคะ เด็กๆต้องเก็บที่นอนเองทุกครั้งค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อเด็กๆเก็บที่นอนเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆควรอาบน้ำเองค่ะ การอาบน้ำนะคะ เด็กๆอาบน้ำวันละ2ครั้งค่ะ ก็คือตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ เมื่อเด็กๆอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆแต่งตัวเองค่ะ เด็กๆสามารถแต่งตัวได้เองนะคะ โดยการสวมใส่เสื้อผ้า กางเกง ถุงเท้า รองเท้า และยังรวมไปถึงติดกระดุมเองได้ด้วยค่ะ สุดท้ายนะคะ เด็กๆสามารถรับประทานอาหารได้ด้วยตนเองค่ะ เด็กๆควรเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ สารอาหารครบ5หมู่ เวลาเด็กๆรับประทานอาหารนะคะ ไม่ควรรับประทานอาหารมุมมามจนเลอะเทอะ และไม่ควรพูดนะคะ ขณะรับประทานอาหารนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เมื่อเราใช้สิ่งของเสร็จแล้วนะคะ ควรเก็บอย่างไร การช่วยคุณแม่เก็บของ เด็กๆสามารถช่วยคุณแม่ได้นะคะ เมื่อเด็กๆใช้สิ่งของทุกครั้งให้เด็กๆเก็บสิ่งของนั้นเข้าที่ค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ เมื่อเด็กๆแปรงฟันเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ควรเก็บไว้ในแก้วที่คุณพ่อหรือคุณแม่นะคะ เตรียมไว้ให้เด็กๆนะคะ หลีกเลี่ยงการวางแปรงบนขอบอ่างนะคะ หรือพื้น เพราะอาจจะทำให้เชื้อโรคหรือสิ่งสกปรกนะคะ เข้าไปอยู่ในแปรงของเด็กๆได้ค่ะ ต่อไปนะคะ หนังสือค่ะ เมื่อเด็กๆทุกคนนะคะ อ่านหนังสือเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆควรเก็บหนังสือให้เข้าที่นะคะ เช่นนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือจากตู้หรือชั้นวางหนังสือนะคะ เมื่อเด็กๆอ่านเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ควรนำหนังสือไปเก็บที่เดิมค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆ ของเล่น เมื่อเรานะคะ เล่นของเล่นเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆนะคะควรเก็บของเล่นนะคะ ให้เข้าที่นะคะ เช่น คุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆนะคะ อาจจะนำกล่องนะคะมาให้เด็กๆไว้เก็บของเล่นนะคะ เมื่อเราเล่นของเล่นเสร็จแล้วทุกครั้งนะคะ ควรเก็บ ใส่กล่องให้เป็นระเบียบนะคะ ถ้าเด็กๆไม่เก็บของเล่นแล้วก็ของเล่นกระจัดกระจายเต็มพื้น อาจจะทำให้เด็กๆนะคะ สะดุดหกล้มเป็นแผลได้ค่ะ สุดท้ายนะคะ รองเท้าเมื่อเด็กๆสวมใส่รองเท้าเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ควรจัดเก็บรองเท้าให้เข้าที่อย่างเป็นระเบียบนะคะ ถ้าเกิดเด็กๆไม่จัดเก็บรองเท้าให้เข้าที่แล้วก็เด็กๆอาจสะดุดรองเท้าหกล้มแล้วเกิดเป็นแผลได้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สิ่งที่เด็กๆสามารถปฏิบัติได้ ครูดาวเชื่อว่าเด็กๆที่อยู่ทางบ้านทุกคนเป็นเด็กที่เก่งอยู่แล้วนะคะ เด็กๆสามารถตื่นเช้าขึ้นมาพับที่นอนเองได้ อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็รับประทานอาหารเองได้ นอกจากนี้นะคะ เด็กๆยังสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่เก็บสิ่งของต่างๆเมื่อเด็กๆใช้เสร็จแล้วนะคะ และเด็กๆยังสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะทำงานบ้านง่ายๆได้ด้วยค่ะ